สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันเนาะ เป็นคลิปที่ 3 นะครับเนาะ ก็จริงๆ ก็ไปตามน้องรัฐอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวรอดูคืนนี้อีกทีนะครับเนาะ ก็เลยมาตามคุณยายเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อน FC เนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ โทรมาสอบถามข่าวคราวเนาะ ทั้งจากต่างประเทศด้วยนะครับ ก็มีเนาะ มาจากเยอรมันเลยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ช่วงนี้แอดก็งานยุ่งนะครับ แล้วก็ทั้งงานเพลงด้วยนะครับ บางทีก็ถ่ายกันดึกดื่นก็มีนะครับ ยังไงเช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอฝากผลงานเพลงเนาะ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปคุณยายเนาะ งวดที่แล้วต้องบอกว่าบ้านเลขที่ 17 เนาะ แกบอกว่าบ้านเลขที่ 17 เขามีงานเนาะ เป็นงานศพ เราก็ไปเน้นที่ 70 เนาะ เพราะว่ามันไปชนกันเนาะ แต่ถ้ามาคิดๆ ดูเนาะ ถ้าตัดเล่น 17 กับ 07 เนาะ ก็ต้องเข้าบ้างเลยครับเนาะ ก็ แล้วก็ที่เขาใส่พานให้คุณยายเนาะ ใส่พานให้คุณยายแล้วก็มันจะมีธูปเทียนด้วยเนาะ เป็นเลข 1 ก็ได้เนาะ จานก็ 7 นะครับ ไอเราก็ไปเน้นแต่จานวงกลมเลยเนาะ วันนี้ก็มีปริศนาเหมือนกันนะครับ แต่ก็แหมฝันคุณยายเรารวบยอดมาทีเดียวก็ถ้ายาวก็ต้องขออภัยเนาะ แต่แอดบอกว่าสัญญาณงวดนี้ไม่ธรรมดาเนาะ ก็เอาละครับ ยังไงก็มาเข้าฝันกับคุณยายกันเลยเนาะ ก็ฝันแรกนะครับ คุณยายก็ฝันว่าไปบ้านเลขที่ ไปบ้านหนึ่งแล้วกันเนาะ ทีนี้บ้านเลขที่ที่เป็นบ้านเลขที่ 19 เนาะ เขาก็บอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปข้างบนบ้านนะครับ เขาไม่ให้นั่งข้างล่าง ก็บอกให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ พอเขาเรียกคนไปนั่งปุ๊บ คือเขาให้นั่งเป็นวงกลมเนาะ คุณยายก็งงนะครับ ให้นั่งเป็นวงกลมทำไมครับ คือไม่มีอะไรนะ โล่งๆ เหมือนจะเล่นซ่อนหาก็ไม่เชิงนะ คุณยายงงว่า นึกว่าเรียกมาให้กินอะไรแล้วก็นั่งเป็นวงกลมนะครับ ไอ้คนในวงกลมนะก็จะมีผู้หญิงนะครับ หลายคนนะครับ เกือบทั้งหมดหรือเปล่านะ ก็ทาลิปสติกสีแดงทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อันนี้คือฝันแรกเนาะ พอฝันที่สองนี่ โอ้โห คุณยายบอกว่ามีงานที่ปราสาทนะครับ ทีนี้ปราสาทก็ คือจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าจะไปดูงานไปคุมงานที่ปราสาท ก็คุณยายจำไม่ได้ว่าเขาเป็นใคร เหมือนเขาไม่ให้เห็นหน้านะครับ ไม่ให้จำหน้าแกได้นะ แล้วเขาบอกว่างานที่ปราสาทอะต้องให้ตำรวจนะครับ โทรให้ตำรวจไปคุมงานด้วยนะครับ ตำรวจในที่นี้ก็คือตำรวจ 191 เนาะ แล้วคุณยายก็เหมือนประมาณว่า คุณยายจะไปดูงานที่ปราสาทกับเขาด้วย ทีนี้กลัวจะไปหาคนคนนี้ไม่เจอนะครับ คนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ นี่แอดพยายามถ่ายไปที่ ศาลพระภูมินะครับ คุณยายก็บอกว่า คุณยายก็บอกว่าขอเบอร์ไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปหากันไม่เจอที่งานคนเยอะเนาะ เขาคือจะได้หากันเจอแล้วก็จะได้จำได้เนี่ยฮะ แกก็จะถามอย่างเงี้ย แต่เขาให้อะไรไปไหมครับ เขาให้แก้วนะครับ คุณยายบอกว่าเป็นให้แก้ว แต่แก้วนั้นเป็นคล้ายๆแก้วโหล ไม่ใช่แก้วน้ำดื่มนะครับ แต่มันก็เป็นกลมๆอ้วนๆเนาะ แล้วเขาก็เอาปากกาปักไว้นะครับ คุณยายแปลกใจ เอ๊ะ ทำไมปากกามันไม่ล้มไม่เอียงเนาะครับเนาะ ปักไว้ตรงกลางเลยนะครับ แก้วนี่ก็ คือกลมๆอ่ะเนาะ ต่อให้แก้วน้ำก็ยังกลมนะ อันนี้ก็เป็นกลมๆเลยนะ แล้วเขาก็ เหาะขึ้นไปนะครับ คุณยายตกใจมากเลยว่า เอ้า ทำไมเขาเหาะได้นะครับ คุณยายก็ยืนดูตรงศาลพระภูมินี่แหละ เขาก็เหาะลอยขึ้นไป คุณยาย มองว่าเหมือนเขามีปีกอะ แต่ก็มองไม่เห็นปีกนะ เหมือนเป็นผ้าบางๆ แล้วเขาก็ลอยขึ้นไปบนฟ้านะ ลอยขึ้นไปบนฟ้า แต่คุณยายพยายามจำหน้าเขาก็ คือจำไม่ได้นะครับ อันนี้คือฝันที่สองเนาะ พอฝันที่สามนะครับ คุณยายก็ แกไปอยู่บ้านเลข บ้านแรกนะครับ ที่แกฝันว่าเขาให้ขึ้นไปบนบ้านเนาะ ก็ไปเรียกเจ้าของบ้านนะครับ ชื่อ คล้ายๆเขียนยากเขียนภาษาไทยเนาะ ภาษาเขมรจะเป็นยอลเนาะ ถ้าเป็นคนเล่นก็เหมือนยกนะ ยอยักษ์ก็ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็มันมีรถเคอรี่เขาเข้ามานะ เขามาบ้านเลขที่นี่แหละ เขามาส่งของนะครับ เขาก็มาถามหาบ้านเลขที่19นะครับ คุณยายก็ไปเรียกเจ้าของบ้านนี่แหละ เขาก็บอกว่า เขาตอบว่าคือถ้ารถคัน19น่ะ เขาให้ออกเองนะครับ เขาใช้คำนี้เลยนะ ถ้าเป็นรถคันที่19เขาให้ออกนะ ให้ยายดูด้วยว่าไอ้รถที่มาส่งคันนี้มันเป็นคันที่19หรือเปล่านะครับ แต่คุณยายก็มองดูไปที่ทะเบียนรถนะครับ ปรากฏว่าป้ายทะเบียนมันไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันเป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วมันก็มีเลข 19อยู่ในวงกลมนะ ในป้ายทะเบียนนะ เป็นเลข19อยู่ในวงกลมป้ายทะเบียนนะ คุณยายบอกนะครับ โอ้โห ฝันนะครับงวดนี้ ส่วนฝันที่สี่นะครับ คุณยายฝันว่าคุณตามาหานะครับ คุณตาก็ชื่อแก คุณตาเคยเนาะ ก็อาจจะออกเสียงเหมือน เคยก็ก้าวแล้วแกก็คือเสียไปแล้ว ทีนี้แกบอกว่าคิดถึงลูกนะครับ แล้วก็คิดถึงคุณยาย เพราะว่าแกสงสารคุณยายว่าสร้อยคอที่ คุณยายมีตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> คือคุณยายไม่มีอะไรแล้วสร้อยก็หมดแล้วอะไรเงี้ยสร้อยคอเนาะ ก็แกก็บอกว่า คุณยายก็บอกว่าใช่ตา ตอนนี้ฉันไม่เหลือแล้วนะ สร้อยคออะไรก็ไม่มีแล้ว ตาบอกว่าตายังไม่ไปไหนนะ แกบอกว่าแกมาชุดเนี้ย ถ้าเป็นภาษานะ ชุดมันอาจจะ เขายังไง ชุดนี้แกมาจริงๆ แกว่าอย่างเงี้ย หลังจากที่ไม่มานานแล้วนะครับ คุณตาก็อายุ 61 เนาะ ตอนเสียนะครับ แล้วก็เกิด พ.ศ. ก็ 2503 เนาะ 61 ก็น่าจะออกไปแล้วเนาะ อันนี้คุณตาบอกว่าชุดนี้แกมาจริงๆ เนาะ ไม่อยากใช้คำว่างวดเนาะ แกพูดกับคุณยายอย่างนี้เนาะ แล้วยายก็บอกว่าตา ตาเสียไปแล้ว ตาอย่ามานอนตรงนี้นะ ตาก็บอกว่าตารู้ว่าตัวเองอ่ะเสียไปแล้ว แต่แค่เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงลูกอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นห่วงคุณยายนะครับ แกก็ลงมาดูนะครับ ประมาณนี้ แล้วคุณยายลองเสี่ยงนะครับ แอดก็เลยถามว่า คุณแม่เสี่ยงเลขไหนกัน แกบอกว่าแกเสี่ยง 019 นะครับ ก็ฝันว่าได้นั่งรถทัวร์เนาะ นั่งรถทัวร์แล้วก็มีคนเอาของใส่ถุงให้แกนะครับเนาะ ก็งวดนี้ก็ถือว่าสี่ฝันนี้น่าจะเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันมากนะครับเนาะ แค่เพื่อน FC ก็ลองสลับตำแหน่งดูนะครับ นี่นะครับ ก็คงเป็นเลขอื่นไปไม่ได้เลยนะครับงวดนี้ ก็น่าจะเหมือนกับงวดนั้นเนาะ สี่ฝันนี่แทบจะเป็นเลขเดียวกันเลยนะครับ เอาละครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับ จะซื้อได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ฝันคุณยายนะครับ ฝันแบบเดียวกันถึงสี่ฝันนะครับ ว่าจะเป็นเหมือนงวดนั้นหรือเปล่านะครับ ที่ฝันสี่ครั้งแล้วเป็นเลขเดิมตลอดนะครับ ไอ้ที่สำคัญนะครับ คือแอดกำลังคิดว่าที่เหาะขึ้นไปบนฟ้านั้นคือเจ้าแม่หรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่ได้มานานแล้วเนาะ และไอ้คำว่าไปคุมปราสาทนี่แอดตีไปความเป็นว่าอาจจะไปคุมกองสลากนะครับ ปราสาทกับสลาก อันนี้แอดคิดเอาเองเนาะ ยังไงก็ขอให้คลิปเรานะครับ ถึงจะน้อยแต่ก็เน้นคุณภาพนะครับ เอาละครับ วันนี้พอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ